สวัสดีครับมาอยู่ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นอีกหนึ่งนะครับเทพเจ้าที่มีความสามารถมากๆนะครับสำหรับหลายคนก็อยากจะใช้นะครับเทพนี้นะครับ เพราะว่านะครับมันจำเป็นจริงๆนะครับจะต้องใช้นะครับเพราะว่าบางทีเวลาเจอคู่ต่อสู้นะครับ เราไม่สามารถโจมตีจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับ ตายได้แต่ว่าเทพนี้นะครับสามารถทำได้นะครับ นี่ก็คือนะครับเป็น เทพนะครับ ไฟนรกนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งเทพนะครับที่เก่าแก่มากแต่ว่าใช้งานดีนะครับ เทพนี้นะครับมีเงื่อนไขแล้วก็มีหลายตัวนะครับที่เป็นเมตานะครับเป็นตัวเก่งๆนะครับให้เราได้ใช้งานนะครับ เงื่อนไขนะครับก็คือนะครับ เมื่อทหารเรือนะครับทับ damage นะครับ เราจะพ่วงนะครับสถานะนะครับสลาย1ชั้นนะครับ แล้วก็มีโอกาส 40% นะครับที่จะคำนวณนะครับ ตอนจบรอบนะครับคำนวณทันทีนะครับ อันนี้เหมือนจะ บัฟมานะครับ ก็นะครับสถานะสลายนะครับสลายตัวก็มีนะครับเงื่อนไขนะครับ ล้างไม่ได้นะครับมันทับซ้อนได้นะครับถ้าทับ4ครั้งนะครับถ้าโจมตีครั้งต่อไปก็ถือว่าตายนะครับ เมื่อถึง4ชั้นแล้วนะครับ จะตายนะครับ ตอนนะครับ หมดรอบมันก็คู่ต่อสู้นะครับจะไม่สามารถยืนเกินนั้นได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ มันเป็นแบบความสามารถที่ทำให้คู่ต่อสู้ตายได้นะครับ บางทีนะครับเจอคู่ต่อสู้นะครับที่ฮิวนะครับ รอบนี้รอบนั้นนะครับเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จำเป็นจะต้องเอาเทพแบบนี้มาแก้นะครับ ตัวที่ใช้งานแบบดีๆท็อปๆก็จะเป็นนะครับไต้เกี้ยวนะครับ เสี่ยวเกี้ยวก็ใช้ได้นะครับจิวจี้ก็มีนะครับ มีซุนกัวนะครับแต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรมากนะเป็นตัวส้มธรรมดานะครับ มีจิวยี่ตัวนี้อีกตัวนะแต่ว่าตัวนี้นะเวลาปลุกตื่นก็เอามาใช้งาน นิดๆเดียวนะครับไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนะครับทางงอกกนะครับที่ออกมาแบบประมาณนี้นะส่วนมาก ที่เป็นเกี่ยวกับเทพไฟนะครับ หลายตัวนะครับก็ถือว่านะครับใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้กับ ไต้เกี้ยวนะครับเอาไต้เกี้ยว ส่วนมากนะครับไต้เกี้ยวก็จะมีเทพนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าแต่ละตัวนะมันมีการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไต้เกี้ยวผมก็ใส่ของมาเยอะนะครับอันนี้ก็เป็น พลังที่สูงมากๆนะครับแล้วก็นี่นะครับ ประเภททหารนะครับที่ใส่มานะครับ ก็จะเป็นนะครับทหารเรือนะครับเพื่อให้สามารถเข้ากับคอมโบได้นะครับ ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ขอลดพลังก่อนนะครับ เอาแบบพลังธรรมดานะครับ เยอะเกินไปนะครับตัวนี้มัน เอาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับแค่ไม่มีอะไรมันก็แข็งมากแล้วนะครับ ตัวนี้ก็การใช้งานนะครับ สำหรับ ประเภทนะครับเทพแบบนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก แบบตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวโจมตีให้ดูนะครับ น่าจะไม่มีตัวยืนไหวนะครับ ตัว อ่อนเกินไปนะครับนี่ ทีเดียวตายหมดนะครับ นี่นะครับโดน1ทีนะครับแบบนี้นะครับ แต่ว่านะครับต้อง ยืนหลายรอบกว่านี้นะครับนี่ครับ ทีเดียวมันก็หมดแล้วนะครับน่าจะเติมตัวแข็งหน่อยนะครับ แบบเจอนะครับตัว ที่นะครับแบบริปเปิลนะครับยืนนานๆนะครับ มานะครับมาลองทดสอบให้ดูนะครับเฮ้ยริปเปิลก็ตายเร็วไปนะครับ ตัวอะไรนะครับที่ยืนแล้วจะไม่ตายนะครับ ต้องเอาแบบ ยืนได้นานๆหน่อยนะครับ ไม่ก็เอาตัวเองนี่แหละ ง่ายดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเวลาโดนนะครับจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับโดนมาด้วยนะครับ นี่บัฟมานะครับแล้วก็โยนแล้วก็นี่นะครับสถานะสลายนะครับ นี่นะครับโดนเข้าไปนะครับนี่โดนนะครับ สถานะนะครับขั้น2นะครับ นี่ครับขั้น4แล้วนะครับถ้าโจมตีต่อไปตายทันทีนะครับ คือความสามารถนี้นะครับมันจะอันตรายนะครับต่อบางตัวนะครับ ไม่ว่าจะแข็งแกร่งยังไงนะครับถ้าโดดเข้าไปนี่นะครับ โจมตีได้ก็นี่นะครับแล้วก็ติดนะครับขั้น2ขั้น3แล้วก็นี่นะครับขั้น4นะครับ เรียก ตายทันทีนะครับ นี่แค่นะครับตัวนะครับที่เป็นระดับนะครับ ถ้าเป็นตัวนะครับตำนานแข็งๆดูนะครับอย่างซูมาอี้นะครับ ซูมาอี้โดนนะครับขั้น2ขั้น3นะครับขั้น3แล้ว ขั้น4ก็ตายนะครับ แล้วก็ไต้เกี้ยวนะครับ ตัวไต้เกี้ยวเองไม่ใช่ตัวปลุกตื่นนะครับ แต่ว่าซูมาอี้นะครับปลุกตื่นนะครับ นี่แค่นะครับระดับนะครับปลุกเหมือนกันนะครับแต่ว่า ความแข็งแกร่งนะมันต่างกันนะครับเวลามีเทพกับไม่มีเทพนะครับ ความสามารถในการต่อสู้มันจะต่างนะครับเงื่อนไขแต่ละตัวนะครับมัน ต่างออกไปนะครับ ไม่ว่าจะโดนแบบไหนนะครับแค่โดนเข้าไปนะครับ ซูมาอี้โดนเข้าไปนะครับ3ชั้นนะครับถ้าโดนชั้นที่4นะครับ ถ้าโดนชั้นที่4ต้องตายนะครับจะ มีบัฟหรือว่ามีเลือดเยอะขนาดไหนนะครับถ้าโดนเข้าไปนะครับก็ไม่รอดนะครับ นี่ก็ถือว่านะครับเป็นเทพที่อันตรายนะครับนี่3ตัวก็ไม่ได้ว่าจะเอาชนะได้นะครับ อันนี้ก็มันจะมีเทพเหมือนกันนะครับ ต้องแบบเจอคู่ต่อสู้นะครับที่ เร็วๆนะครับมันจะได้มีโอกาสนะครับ แบบนี้นะครับ คือตัวนะครับที่มีเทพอยู่นะครับมันจะ ต่างไปเยอะมากนะครับอันนี้ก็ ตัวนะครับไต้เกี้ยวอาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้นะครับเยอะไปนะครับ นี่นะครับมีบัฟมีอะไรมานะครับ ทำให้ไต้เกี้ยวนะครับไม่มีโอกาสออก skill นะครับถ้ามีโอกาสนะครับออกนะครับ จะทำให้คู่ต่อสู้นะครับอันตรายนะครับ ไต้เกี้ยวนะครับไม่มีโอกาสในการออก skill นะครับถ้าได้ออก skill นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับก็อาจจะ เกมมันอาจจะเปลี่ยนนะครับ ทำ damage เบานะครับเบานะครับแทบจะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้า up นะครับ ปลุกตื่นนะครับ เป็นล่างนะครับปลุกมาด้วยนะครับ เพิ่มความแข็งให้นะครับ แล้วถ้าแข็งขนาดนี้นะครับ ไป ยืนนะครับ กับแบบ2ตัวนี่นะครับแค่2ตัวนะครับดูนะครับว่าศักยภาพมันจะต่างขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ คือเพิ่ม buff ให้ไต้เกี้ยวนะครับได้ออก skill ด้วยนะครับ ได้นะครับ buff นะครับออกอุบายนะครับ แต่ว่าตัวมันต่างไปนะครับ นี่ครับ คือ เวลา combo นะมันจะต่างไปนะครับ เวลาได้ตัวมาเราก็จะได้ออกอุบายต่างๆนะครับ เวลาได้ออก skill ออกสิ่งต่างๆมันจะทำให้เงื่อนไขเราดีขึ้นนะครับนี่ครับ โอกาสโจมตีมันก็จะเพิ่มนะครับ ทุกอย่างนะครับมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะเวลาเราจะ combo นะครับเราต้องมาดูว่าตัวไหนนะมันจะเข้าเงื่อนไขทีมเราบ้าง ถ้ามันดีนะครับมันก็จะทำให้เราได้เปรียบนะครับถ้ามันไม่ดีเราก็จะเสียเปรียบนะครับ นี่นะครับ นี่ได้ออก skill เยอะนะครับนี่ออกแล้วถ้าโจมตีแบบต่อเนื่องไปนะครับ ทำให้ติดสถานะสลายนะครับถ้าติด4ชั้นนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูนะครับยืนไม่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวนะครับทดสอบนะสำหรับเทพนะครับไฟนรกก็ เอามาใช้งานนะครับแบบนี้ได้นะครับเป็นถือว่าเทพที่ดีมากๆนะครับ ใครไม่มีนะครับก็หามาได้นะครับเพราะว่าใช้งานแค่2รูปภาพนะครับ ก็เอามาใช้งานได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ